สวัสดีครับ พบกับผมนะครับมิสเตอร์พงศ์ฟอร์ดเกษตรนะครับโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งนะครับในประเทศไทยถึง สี่ ปีซ้อนเลยทีเดียว และที่อยู่ข้างหลังผมนะครับ นี่ก็คือเจ้า Ford Next Gen Ranger นะครับซึ่งเป็นตัว XL Plus นะครับค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับแต่วันนี้เนี่ยไฮไลท์ก็คือเขาไปแต่งนะครับสไตล์อเมริกันเลยนะฮะเป็น F หนึ่งห้าศูนย์ ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับว่า เขาแต่งตรงไหนบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มด้านหน้ากันเลยดีกว่าครับ ด้านหน้านะครับ เริ่มจากด้านบนเลยเนี่ยครับ คือฝากระโปรงเนี่ยเปลี่ยนใหม่ยกแผงเลยนะครับ แก้มข้างนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวกระจังหน้า ไฟหน้านะครับ ที่จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ที่เพิ่มเข้ามานะครับ และในส่วนของตรงไฟ C-Cam เนี่ยเขาก็ยังคงคอนเซปต์ของ Next Gen เอาไว้อยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยครับตรงกระจังหน้าเนี่ยนะครับเขาก็จะมีในส่วนของไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ตรงกระจังหน้าจะมีตัวอักษรโลโก้นะครับ F O R D ซึ่งเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีแดงนะครับ ดูดุดันมากๆเลยทีเดียว ลองซูมออกถอยออกนิดนึงฮะ โอเค มาพร้อมกับตัวนี้ครับ ก็จะเป็นในส่วนของ mini lamp นะครับ ซึ่งมา สาม จุดให้นะครับ ด้านล่างครับกันชนกันชนด้านล่างนะครับ ก็ยังมีในส่วนของตัวไฟมาให้อีกถึง ห้า ดวงด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นไฟ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ เรียกได้ว่า โอ้โห เปิดไฟมาเนี่ย ไม่ต้องถามหาเลยครับ โจรผู้ร้ายเนี่ยสาดเห็นหมดนะฮะ แล้วก็ไปด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างนะครับ ตรงแก้มข้างเนี่ยเขาก็จะแต่งในสไตล์รุ่นพี่ใหญ่ที่เป็น Ford Raptor นะครับ ตัวนี้ก็จะมีคอนเซปต์คล้ายๆ Raptor นะครับ แต่ว่าสไตล์เนี่ยของเขาจะยืดโป่งออกมา ถ้าเป็นรถสมัยก่อนก็เป็น wide body นะฮะ ยืดโป่งออกมานะครับ แล้วมีโป่งซุ้มล้อออกมาอีก ซึ่งทำให้เขาเนี่ย โอ้โห ใส่ล้ออย่างใหญ่ๆแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นล้อ A Vampire นะครับ เป็นล้อแม็ก A Vampire ลายก้านนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีโครเมียมอย่างเงี้ยนะครับ ให้อารมณ์ที่สปอร์ตดุดันนะครับ แล้วก็มีความหรูหรานะครับ มาพร้อมกับตัวยางนะครับ ซึ่งตัวยางตัวนี้เนี่ยเป็นยาง Cross Leader นะครับ ลายสปอร์ตมากๆเลยนะครับ เหมือน Transformer เลยนะฮะ เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ Offset ก็คือตัวตัวนี้จะเป็น สามสาม สิบสองจุดห้า แล้วก็ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ก็เรียกได้ว่าโห ยางนี่แบบใหญ่ กว่าตัวผม <laughs> ดูเนี่ยฮะ โคตรใหญ่ ด้านในครับ ยกขึ้น สอง นิ้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวปีกนกนะฮะที่เพิ่มเข้ามานะครับ เพื่อที่จะ ช่วยปรับสมดุลให้กับหน้ายางนะครับ เพื่อให้ตัวยางเนี่ยมันมันไม่ถูกกิน กินแบบไม่เท่ากันนะครับ ถัดมาครับผม ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวกระบะนะครับ แก้มกระบะข้างๆเนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนยกเซตอีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็เขาติดสติ๊กเกอร์นะครับ เป็น Raptor ให้ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วรถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ซึ่งก็เป็นตัวเริ่มต้นเลยครับของ สี่ ประตูนะมีโป่งล้อให้ยืด wide body รถออกค่อนข้างใหญ่นะครับ มาดูในส่วนของไฟท้ายกันบ้างดีกว่านะครับ ไฟท้ายเนี่ยทางร้านก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นต้องต้องเรียกได้ว่าเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะมีไฟเบรก ไฟถอยนะฮะ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อยนะครับ ตัวกระบะท้ายนี่ก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยดีไซน์ออกมาให้มันยืดออกมารับกับตัวแก้มข้างนะครับ แล้วก็ติด Ford เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เป็นอลูมิเนียมเลยนะครับ เขียนว่า Raptor นะฮะ อ่า โอเค ก็คันนี้ก็กำลังเตรียมส่งมอบนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมแล้วก็ชอบการแต่งรถในสไตล์อเมริกันแบบนี้นะครับ ก็สามารถทักเพจเข้ามาได้นะครับ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ แปด หก หก แปด มิสเตอร์พงษ์แฟนเพจยินดีให้บริการครับ